โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมา test อ่าอินเวอร์เตอร์เพียวซายเวฟกับระบบอ่ายี่สิบสี่โวลต์นะครับ ผมไม่มีแบตเตอรี่ ผมจะใช้แบตเตอรี่รถ และก็แบตเตอรี่ อ่า สองตัวนี้ครับ ได้ยี่สิบสี่โวลต์ ผมก็จะ test กับ หินเจียนะครับ คือหม้อขนาดนี้ จะลองกับหินเจียนะครับ กำลังวัตต์ของหินเจียก็อยู่ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์ แต่หม้อขนาดนี้นะครับ ผมให้กำลังอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์ อ่าเต็มๆที่ยี่สิบสี่โวลต์ ถ้าเกิดว่าเป็นหม้อใหญ่กำลังก็จะได้กว่านี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมมา test กันครับ แล้วก็ ใบเป็นใบเจียนะครับ ไม่ใช่ใบตัด ผมก็จะเอามาลองเจีย บางคนอาจจะถามว่าตัดมันจะตัดได้ไหม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน คืออันนี้มีใบเจีย เดี๋ยวจะลอง test ดู โอเค test เครื่องแป๊บนึง ดู หินเจียนะครับ โอเค ผมก็จะ ลองเจียเหล็กดูนะครับ ว่าเครื่องจะตัดไหมนะครับ โอเคครับ ผมก็จะ หยุดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า test นานไม่ได้แบตเตอรี่รถของพ่อ เดี๋ยวแกสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มา test ให้ดูนะครับเพียวไซเวฟ กับหม้อแปลง หม้อแปลงลูกนี้ก็เพิ่งทำเสร็จไม่นานนะครับ คือทำเสร็จเมื่อวาน test กับอินเวอร์เตอร์ระบบยี่สิบสี่โวลต์ แล้วก็โหลดเราอยู่ที่ห้าร้อย อ่าห้าร้อยนี่นะครับห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ test โหลดห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์ หม้อแปลงขนาดนี้นะครับ ที่ test ก็ผมได้ ผมยังไม่เคย test นะว่าตัดยังไง แล้วก็เจียวันนี้ผมก็ลองอกดหินเจียลงแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคคือกดลงแล้วแรงไม่ตก เอาง่ายๆดีกว่ากดลงแล้วเครื่องไม่ตัดนะครับ แต่กำลัง ผมให้อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์ แต่ test ที่หินเจียอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ถือว่าผ่านนะครับ คือ ลูกค้าให้โจทย์มาคืออยากได้หม้อขนาดนี้นะครับ ที่ใช้กับหินเจียได้ อ่าส่วนใครอยากได้กำลังสูงกว่านี้คือ ก็หม้อก็ ต้องไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ ถ้าหม้อลูกใหญ่ แล้วก็ไฟสิบสองโวลต์ก็หม้อก็จะใหญ่กว่านี้อีก อ่าถึงจะใช้กับหินเจียได้นะครับ โอเคครับ มา test อีกสักครั้ง <coughs> กับ ระบบสิบสองโวลต์นะครับผมใช้แบตเตอรี่หม้อขนาดเล็ก หม้อแปลงไอ้หม้อ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขนาดเล็กนะครับแอมป์น้อย แต่ จะลอง test ให้ดู ก็คือแบตประมาณนี้มันก็ เปิดแป๊บเดียวไฟตกแล้วแหละครับ test กับหินเจียนะครับ โอเคเดี๋ยว test ดีกว่า เดี๋ยวมันไม่เห็น จะให้ดูว่า โวลต์ของแบตมัน ลดลงนะ ว่ามันไปตัดกี่โวลต์ โอเค จะ test ละเดี๋ยววางหินเจียดีๆก่อน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหลุด อ่ามันตัดเมื่อกี้ตัดอยู่ที่เท่าไหร่ มันตัดนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ตัดประมาณสิบเอ็ดจุดแปด อ่า ถ้าไฟ เต็มนะ ก็น่าจะโอเคน่าจะใช้ได้ อันนี้ผม test อยู่ กำลังวัตต์ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ แต่ถ้าใช้ไฟสิบสองโวลต์ ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์อ่าน่าจะใช้ยังใช้ไม่ได้ก็คงตัดอยู่นะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อย โอเค ไฟขึ้น test อันใหม่ดีกว่า test test อะไรดี อันนี้ผม test เพื่อลูกค้า ตอนแรกลูกค้าให้ประกอบแต่ เขาน่าจะอันนี้เพราะว่าเขาไปทำโปรเจกต์ เอาไปช่วยโปรเจกต์อื่นนะครับ โอเค เปิดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องติดละ กระชากเหลือสิบเอ็ดโวลต์ ลองปล่อยให้จนตัดนะครับ อันนี้ผม คือกดสุดเลยนะครับ ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ตัดอยู่ประมาณ สิบ สิบ โวลต์เนี่ยครับ แปลว่า แปลว่าใช้หินเจียเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่าไฟตก น้อยกว่า สิบสอง โวลต์ น้อยกว่า สิบสอง โวลต์ เครื่องจะตัดนะครับ เพราะว่า ไอหินเจียมันใช้กำลังวัตต์สูง หินเจียมันกินแอมป์เยอะด้วย สำหรับตัวนี้นะ ถ้าใช้กับ พวกสว่านนี่โอเคอยู่นะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ ถ้าไปใช้กับระบบ ยี่สิบสี่ ก็คือใช้ได้นะครับ หม้อแปลงขนาดนี้ ผมก็ พัน ระบบ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ ส่วนใครที่มี ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็คือเอาไป ต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ ได้นะครับ บอร์ด ของเราไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ แค่ แค่ไป แค่หม้อนะครับ แค่หม้อที่รับรับไฟ ยี่สิบสี่ กับ สิบสอง โวลต์ ถ้าใช้ สิบสอง โวลต์ ก็คือ ก็ต่อ คู่กัน ในหม้อแปลงรุ่นนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องอ่ามีการพันแกนนะครับ พันแกนเขาเรียกแกนโชค หรือ โชคกับกองความถี่มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นโชค ช่วย ช่วยหม้อแปลงเรื่องหม้อแปลง แต่ของผมไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าผมพันรอบที่มันได้แล้ว ไม่ไม่จำเป็นต้องไปกรองนะครับ ส่วนบางคนอาจจะว่าเราไม่กรองแล้วความถี่มันออกมา มันจะออกมาเป็น pure sine wave ไหมอันนี้ผมได้ จับ scope แล้วนะครับ ว่ามันเป็น pure sine wave ไม่มี เพี้ยนนะครับ ก็คือขึ้นสวยเลยนะครับ ผม ยังไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดูแต่ว่าผมจับ scope ดูแล้ว เอาอย่างนี้กว่าเดี๋ยวผม stop เดี๋ยวผมไปจับ scope ให้ดูแล้วกัน อ่านะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะมาแล้วอ่ะดู ที่ให้ดูก็คือจะมีโวลต์นะครับ โวลต์แล้วก็ความถี่ ใช้แบต สิบสอง โวลต์เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวมาดูความถี่กันครับ ว่าขึ้น sine wave เปล่า ไฟกี่โวลต์ ไฟขึ้นมา สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ อันนี้คือความถี่ sine wave นะครับ ขึ้นเป็น sine wave เลยนะครับ sine wave แบบ คือเหมือน ไฟบ้านเป๊ะเลยนะครับ ไม่มี อ่า เส้นไม่มีขี้เหร่ครับ อันนี้ผม ไม่มีการ ทำโช้คทำอะไรเลยนะครับ ก็คือ เข้ามาแปลงแล้วก็อันนี้เลย บางคนก็ใส่ทำอะไร มันมันก็มีผลต่อ หม้อแปลง บางส่วนนะครับ ก็คือเอามาช่วยหม้อแปลง เดี๋ยวผมจะถอด ปิดเครื่อง แล้วก็ สายเวฟมันก็จะ หายไปนะครับ ไม่ใช่ว่าผมต่อ ไฟบ้านไฟอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าวัดไฟบ้านนะครับ ปึ๊บ หาย โอเคครับ มันก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา test บอร์ดอินเวอร์เตอร์แบบ pure sine wave นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับบอร์ดไอ อินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะครับอินเวอร์เตอร์อ่าบางคนก็อาจจะเคยเห็นนะครับ เป็นตัวสำรองไฟนะครับ ให้ดูอย่างนี้ คือรุ่นนี้นะครับ ผมมาเปิดฝาคือแบตมันใช้ไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าเครื่องมันใช้ได้ โอเค ผมก็จะมา test ว่า ถ้าเกิดว่าใช้กับพัดลมตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้กับทีวี ทุก ถ้าใช้กับทีวีหรืออะไร หลอดไฟอะไรทั่วไปเนี่ยมันก็ ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับมอเตอร์เนี่ย ตัวที่ทำได้ ดีที่สุดก็คือระบบ pure sine wave นะครับ ผมจะ test พัดลมนะครับ เปิดสวิตช์ เครื่องเปิดแล้วครับ ฟังเสียงนะครับ อ่าโอเคครับ อ่ามาดูตัวนี้ ระบบ pure sine wave นะ อันนี้ผมไม่ได้ test ตัวนี้นะ ผมให้ดูบอร์ด คือบอร์ดรุ่นนี้ คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ โอเค ผมก็จะ ปิดตัวนี้ก่อน อ่าดูตัวนี้ ตัวนี้คือสายอันนี้นะครับ สายไฟสองร้อย อืม ติด แล้วมันลื่นจังนะ อืม เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ อยู่บ้านนอกครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เข้าตรงนี้นะครับ ก็เข้าบอร์ด โอเค อันนี้มันก็จะเปิดแล้ว ปักมือดีเดี๋ยวผมจับไว้ดีกว่า โอเคพัดลมทำงานแล้ว อ่า ถือว่าแรงนะครับ ถ้าเบอร์สอง ถือว่าแรงมากนะครับ ถือว่าใช้ได้โอเค ก็เสียงคางอะไรไม่มี เดี๋ยวผมดูแอม แอมที่กินก็กินสามแอมเนี่ยครับ สามจุดห้า สามจุดหก อ่า ข้อดีแต่ละอันก็แตกต่างกันนะครับ แต่ระบบ pure sine wave ก็คือ ทำงานกับมอเตอร์ได้ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อย อันนี้แบบ pure sine wave กับหม้อแปลง อ่ะ เดี๋ยวดูโวลต์ ไฟที่ออก สองร้อยยี่สิบหก นะครับ โอเคครับ